Sun rays come down as seen when they hit the ground. Children spinning around till they fall down, down, down. I
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ เที่ยวไปทั่วกับตะลุมตุม
กับตะลุ่มตุ่มปอวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะอยู่กันที่เกาะเกาะเกาะนั้นนั้นนั้นหน่อยนั้นน้องนะตึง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 
ก็ให้แน่นๆหน่อยนะน้องนะ ก็ให้แน่นๆหน่อยนะจ๊ะประเดี๋ยวตก
ตึง
ก็ยอมแม่
โอเคแสดงว่าเกาะนี้ต้องสวยมาก
เพราะว่า
เขายออ่า เกาะมีเอกลักษณ์อ่ามานี่ก่อน
เกาะนี้ค่ะ
เกาะนี้มีเอกลักษณ์
ยังไงแม่
อ่าเป็นเกาะเดียวเลย มีเกาะเดียวไง ไม่ได้เป็นอีกหนึ่งเกาะที่อยู่ในตัวของอำเภอเมืองสงขลานะคะเรื่องราวความสวยงามของที่นี่
จบแล้วเหรอแค่นี้
อ่ายังไม่ยังไม่ยังมีอีก
อ๋อยังมีอีกอ๋อ
ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นอ่าอนุสาวรีย์ที่เล่าเรื่องความเป็นเกาะยอได้สมบูรณ์แบบที่สุด
ถ้าอนุเสาร์อาทิตย์ได้ไหม
ได้จะร้อนหน่อย
อ่า เอาต่อ เอาต่อ
ปลาอะไรมีสี่ตัว
ปลาหางนกยูง
อ่าผิด
ปลา
ปลานี่ ไงหนึ่งสองสาม
กลับบ้านดีกว่า เอ๊ะเอาดีๆ
อันนี้ก็คือเป็นปลากระพงนะคะแล้วก็ก็คือ
จำได้ปะ
อ่าไม่ใช่ จำปาดา จำปาดานะคะซึ่งเป็นไม้ขึ้นชื่อมากอร่อยหวานด้วยนะคะด้วยนะคะ
ผลไม้อะไรคะ
สว่าน
ที่ไว้เจาะฝา
อ่าอันนั้นเขาเรียกว่าสว่านแบบนี้
สว่าง
สว่านไม่ได้ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยว่าที่นี่จะมีอะไรน่าท่องเที่ยวและน่ารับประทานตามไปเลย
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me.
ทุกคนคะเมื่อกี้เราก็ได้ทำการถวายดอกไม้แล้วก็บูชาพระรัตนตรัยอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศนะคะในวัดแหลมพ้อกันแล้วก็อย่างหนึ่งนะช่วงช่วงที่แบบว่ายังมีสถานการณ์โควิดนะคะเราก็จะใส่แมสแล้วก็ล้างมือกับเจลแอลกอฮอล์แต่ว่าตอนช่วงเปิดรายการเราไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่าเราต้องเปิดรายการให้ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ งงมากเดี๋ยวเราจะไปร้านริมเลอะไรนะเลสาบคาเฟ่ก่อนนะคะแล้วก็จะไปดูบรรยากาศว่าบรรยากาศภายในร้านแบบเป็นยังไงบ้างแบบชิคๆอะไรเงี้ยแบบคาเฟ่ริมเลมาจ้ามามาค่ะเดินมาค่ะจีจี
Sun rays come down as seen when they hit the ground. Children spinning around till they fall down, down, down. I wait for you, it's been two hours now, and you're still somewhere in town. Your dinner's getting cold. I rest my case, you are always this late, and you know how much I hate waiting around, round, round. Bitter heart, bitter heart, tries to keep it all inside. Bitter heart, bitter heart, shadows will help you try to hide. Bitter heart, my bitter heart is getting just a little fragile. Bitter heart, bitter heart of mine. And then you come and tell me the same reason as you did yesterday. So tell me what's
แถวลึง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วจริงๆด้วยนะคะ อันนี้ก็คือร้านเลสาบค่ะ
ก็ที่บอกว่าเมื่อกี้
เพราะทะเลที่ทำผิดค่ะ โดนสาบก็คือเป็นเลสาบค่ะ
ไม่ใช่ค่ะคือไม่ใช่เลสาบก็คือทะเลที่มันมีน้ำสองน้ำมารวมกัน
เลสาบเขา
อ่า ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ทะเลสาบคือทะเลที่ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ
เหมือนมีความรู้ เพราะว่า
หมิ่นสาบค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านเลสาบคาเฟ่แล้วนะคะที่บอกไปนะว่าเป็นร้านกาแฟที่อยู่ภายในวัดแหลมพ้อใช่ไหมคะ
ใช่เป็นคาเฟ่สายบุญนะคะ เพราะอยู่ในวัดไหว้พระทำบุญเสร็จก็มาแวะจิบอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้ข่าวมาว่าในร้านมีเมนูอาหารที่เป็นแบบ signature ของที่นี่ด้วย
แล้วก็แบบเมนูส่วนใหญ่อะแม่ส่วนใหญ่ของในร้านน่ะในป้ายเมนูมันก็จะเป็นอาหารแบบพื้นบ้านอะแม่
ใช่พื้นบ้านพื้นเมืองเพราะว่ากินบนเพราะว่ากินบนพื้น
อ่า อ่า ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
อาหารประจำถิ่นของเกาะยอนะคะ
ใช่ของภาคใต้ของเกาะยอ
ซึ่งเออวัตถุดิบนี้ก็เรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะว่าอาหารมีเมนูอะไรบ้าง
ใช่ โอ๊ย
ทำไม
หิวแล้วอ่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
เป็นช่วงที่เราทุกคนนะคะรอคอยมากๆกับการได้มาชิมรสชาติของอาหารร้านเลสาบคาเฟ่นะคะซึ่งนี้เราก็ได้นั่งอยู่กับผู้ดูแลร้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เพิ่งเปิดได้ค่ะไม่ถึงเดือนเลยอ่า
อ่าเพิ่งเปิดได้
เพิ่งได้เปิดแม่
เพิ่ง
อ๋อ
เพิ่งได้เปิดนะคะเออ
ความบง ความบงก่อน
ความว่องเป็นศูนย์นะคะโอเคเพิ่งเพิ่งเปิดนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วคอนเซปต์ร้านเป็นยังไงเอ่ยคะแล้วก็แบบจุดเริ่มต้นในการแบบสร้างร้านนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่เป็นของพวกเราทุกคนเลยนะคะ ของชาวเกาะยอนะคะทุนที่ได้จากการสร้างเนี่ยได้มาจากงบประมาณนะคะ ของกองทุนหมู่บ้านนะคะ แล้วก็โอท็อปจังหวัดสงขลานะคะ พัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็ยังมีวัดแหลมพอนะคะ เข้ามาเสริมด้วยแล้วก็ตลาดนวัดวิถีเกาะยอค่ะเข้ามาด้วย
ค่ะ เรียกได้ว่าแบบทุกภาคีร่วมมือกันนะคะเท่ากับ
ใช่ค่ะหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานเลย
เท่ากับว่าคืออันนี้ก็คือเท่ากับได้ช่วยชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยก็คิดอยู่ค่ะว่าจะตั้งว่าเออกาแฟต่อบุญด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวรับประทานหนึ่งแก้วเนี่ยก็จะเอาเข้าวัดหนึ่งบาท
อ่
เอ
แสดงว่า
า
อ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีแคมเปญแบบนี้แสดงว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ามาสั่งเมนูอาหารหนึ่งบาทของลูกค้าก็จะได้ร่วมทำบุญกับ
ใช่ค่ะ
กับกับ
วัดแหลมโพ
ใช
ราชัยนะคะ
ด้วย
่ค่ะ
แฮชแท็กคาเฟ่สายบุญค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
เวอร์วัง มากนะคะ
นะน้องนะอ่ะเรามาถึงอาหารกันบ้างดีกว่าเนาะ
ใช่ จุดเด่นค่ะจุดเด่นแบบเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยของ
ใช่แล้วค่ะ จุดเด่นของเราเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องไปนิดนึงนะคะมานั่งที่ร้านนี้เนี่ยเราจะเห็นจุดเด่นเลยนะคะวิวเนี่ยหลักล้านเลยค่ะทุกคนก็คือจะเห็นเลยนะคะว่าสะพานตีละสูรานนท์นะคะเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะก็จะอยู่ติดเลยค่ะกับร้านของเรานะคะระหว่างที่รับประทานอาหารเนี่ยก็ดูสะพานไปด้วยรถเล่นไปนะคะแล้วก็ยังเห็นวิถีชีวิตค่ะของชาวเกาะยอนะคะอาชีพประมงนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง item นะคะขอแนะนำก่อนเลยซึ่งเป็นอาหารค่ะนั่นก็คือ ปลากระพงเกยตื้นนะคะ
อ่ามีท่าแบบเล็กๆกิมมงกิมมิก
ความท่า อ่าท่านะน้องนะ
ปลากระพงเกยตื้นค่ะ
อ่า
อ่ะมันเป็นยังไงคะ
ปลากระพงเกยตื้นของเราเนี่ยปลากระพงที่ชาวบ้านเลี้ยงเองที่เกาะยอเลยค่ะพี่ป๊อกกี้ดูไปเลยนะคะรอบๆเนี่ยเพราะว่าเกาะยอของเราเนี่ยเป็นแหล่งที่เลี้ยงปลากระพงขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยค่ะ
อ่า ประเทศไทยโอ้
เลิศ
โอ้อันนี้อร่อยมากๆ
แสดงว่าปลากระพงนี้ก็คือเราหยิบมาจากสดๆจากแบบว่าชาวบ้านได้ทำการประมงแล้วก็มาทำเป็นปลากระพงเกยตื้นเนาะน้องนะ
ใช่ค่ะ ถั่วต้มค่ะน้องนะ
ความเลิศอ่ะเมนูต่อไปจ้า
เมนูเมนูต่อไปเลยนะคะก็เป็นข้าวสาวชาวเกาะยอ
ข้าวสาวกอยอนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือพูดง่ายๆก็คือข้าว
คุกเคย
คุเคยนะคะบ้านเราค่ะ
ใช่แล้วนะคะซึ่งโดดเด่นตรงไหนรู้ไหมคะพี่ป๊อกกี้
ตรงไหนคะ
อ่าเรามาดูที่ตัวกุ้งกันนะคะกุ้งหวานของเราเนี่ยจะเป็นกุ้งของเกาะยอเลยค่ะเป็นกุ้งสามน้ำนะคะ
อืม ตัวใหญ่มาก
ใช่ใช่ค่ะต้มจากน้ำตาลโตนดค่ะซึ่งน้ำตาลโตนด
จริงค่ะ
อ๋อ
ใช่อร่อยมากอร่อยไหมคะเคยมาชิมแล้วหรือยัง
อร่อยมาก
ใช่ค่ะแล้วก็กะปิเนี่ยเราก็เอากะปิจากเกาะยอมาเลยนะคะ
นั่นจึงเป็นที่มาของเมนูที่ชื่อว่า
ข้าวสาวเกาะยอค่ะความ
ความเลิศความปัง
ต่อ
เลิศความ
นะน้อง
ไปเลย
ปัง
นะ
ค่ะ
ทุก
ค่ะ
ต่อไปจ้ะ
อย่างในผลิตภัณฑ์นี้คือมาจากชาวบ้านหมดเลยนะคะมะม่วงเบาจากชาวบ้านค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วัดค่ะอุ้ย
อ๋อจ้า
ไม่ได้แม่อ่ะต่อไปค่ะเมนูข้างหน้าคืออะไรคะ
คั่วค่ะแล้วก็กลิ้งค่ะ
อ่า
อ่ารวมกันเป็น
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งค่ะ
ค่ะ
ความหนึ่งนะน้องนะ
นะคะ ความเผ็ดรสชาติแบบน่าจะแบบจึ้งๆมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีพริกไทยสดด้วยนะคะอันนี้ค่ะ
อ่า อื
หอมมากนะคะอุ้ยหอมค่ะ
ม
เครื่องเครื่องแกงของความเป็นคั่วกลิ้งมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ของเราทำเครื่องแกงใหม่สดทุกวันเลยค่ะ
ความเลิศ
ตำครกต่อครกค่ะน้องนะ
อ๋อตำแบบ
ตำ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  ตำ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 
อย่างหนึ่งปลากระพงนะคะของเรานะคะอาหารที่ร้านรสชาติจะไม่ซ้ำกันนะคะเพราะว่าแม่ครัวจำสูตรไม่ค่อยได้
อ่า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
อ่า ล้อเล่นค่ะอร่อยทุกเมนูนะคะเราใช้มะนาวแท้นะคะทุกอย่างเราใช้ของแท้หมดเลยนะจ๊ะน้องนะ
โอเคค่ะ
เมนูต่อไปค่ะ
น้องนะนี่นะคือแบบว่าเป็นแบบว่าอะไรแบบความเลิศความปังความ
อีกหนึ่งค่ะ
ใบชาพูคือแบบว่า
นี่โอ้
พอโอ้
แม่อันนี้คืออะไรนะเมนูอะไรนะแม่
พอรู้ว่าตะลุมตุมโป๊ะจะมาที่ร้านนี่คือแบบต้องแหวกน้ำไปหาสายในน้ำเล
ความเลิศ
ย
ความส
โอ้
อันนี้คือเมนูอะไรแม่
าย
ยำสายค่ะยำสาหร่ายยำ
ยำสาย
ก็คือแบบว่าอ๋อ
สาหร่ายค่ะถ้าภาษาใต้ก็เรียกว่ายำสาย
ยำ
อ่าก็คือแบบตื่นสาย
ถ้าภาษา อ่า
คือสายเท่ากับสาหร่ายในภาษากลางใช่ไหมปกติที่เราเคยเห็นสาหร่ายมันจะมีลักษณะเป็นแบบสีเขียวๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทำไมสาหร่ายนี้มันถึงมีลักษณะเป็นเส้นแล้วก็สีขาวเหมือนคล้ายๆกับเส้นหมี่อย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะ โอ้
ไม่ไม่ไม่คือสงสัยจริงๆเพราะว่ามันเป็นด้วยความเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเราก็อยากรู้ไงว่าทำไมสาหร่ายถึงมีความแบบความแบบแปลกความน่าสนใจอะไรอย่างนี้ไงแม่
เป็นการคิดค้นค่ะของเอ่อต้องบอกเลยนะคะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยไอเดียเขาเจ๋งจริงๆอ่ะก็คือสาหร่ายเนี่ยเยอะใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยสาหร่ายเป็นอาหารปลาอาหารปูก็ว่าไปเนาะก็คือก็เลยลองคิดค้นว่าเออเราจะทำยังไงกันดีเนาะเอาสาหร่ายเนี่ยค่ะที่เขียวๆจากน้ำเนี่ยค่ะก็ได้เอามาตากแห้งค่ะอ่าใช
ค่ะ อ๋อแสดงว่าสาหร่ายนี้ผ่านกรรมกรรมวิธีที่แบบว่าสะอาดปลอดภัยมาแบบเรีย่บร้อยแล้วถึงได้เป็นแบบอาหารรสเด็ดนะแม่นะนะน้องนะห้ามพลาดนะ
่ ใช่แล้วค่ะ ใช ค่ะ ใช่
อ่ะมาเมนูน้ำบ้าง
น้องนะ
อ่าเมนูนะคะวันนี้เราก็หยิบยกมานิดๆหน่อยๆนะคะเออนิดๆหน่อยๆเนาะ
อือหือ ยังไงเล่าสิ
แล้วสีนะคะอันนี้รอยดูดแล้วแน่เลย
ยังไม่ดูดค่ะมาเริ่มจากแก้วแรกกันเลยนะค
อ้าว
อันนี้
ะ
เมามอยจ้า
คือ โกโบรินะคะอ่า
โกโบริความปังความเลิศ
โกโบรินะคะก็คือโกโก้สตรอเบอรี่นั่นเองนะคะสตรอเบอรี่ของเรานี่
อ่า
จึงๆมากแม่
จึ้งใช่ไหมเออความ
นะคะแบบ
เออ
ข้นความจึ้ง
ลองดูดดูค่ะพี่
อันนี้คือ
พี่คงจะถนัดดูดนะคะ
อ่า
อ่า
หนึ่งกลุ่มนะน้องนะ
ดูดยังไงให้ได้ผู้ค่ะ
อ่า
ดูดยัง เป็นไงแม่
จึงไหม
เป็นไง
มีความแบบ โกโก้ผสมแบบสตรอเบอรี่แล้วก็แบบ mix กันได้แบบลงตัวมากๆเลยค่ะเมนูนี้นะคะแบบ
ใช่เลยค่ะอื
เลิศมากนะคะสำหรับเมนูโกโบรินะคะ
ม
อ่าต่อไปอ่ะ
อัญชันโซดาค่ะเป็นเมนูสำหรับสายสุขภาพนะคะเอ
อ่าต้องให้น้องเบลค่ะ
อืม
อ
น้องเบลชิมดูสิคะ
น้องเบลชิมดูเลยค่ะ
จ้วงดูดยังไงให้ได้พู
ไปค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อืมดูดเยอะๆ
คือมันเป็น
มัน
เลย
เมนูแบบ
มีความ
ค่ะ
อิตาเลียนโซดาใช่ไหม
อืมมีความซ่า มีความเปรี้ยว มีความกลมกล่อมอร่อยมาก
อ่าดูดยังไงให้ได้พู
อ่า
อ่า
ต่อแม่
ต่อไปค่ะอันนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นค่ะเอสเปรสโซ่น้ำตาลโตนดค่ะ
อืมก็คือเป็นเมนูแนะนำของทางร้านที่เราบอกว่าเป็น signature ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลโตนดนะคะ
คือปกติเราเป็นคนชอบกินกาแฟทุกคนดูด้านบนนะก่อนที่เราจะคนแล้วมันจะหายไปอันที่โรยนี้คือน้ำตาลโตนดนะมันก็เลยแบบว่าเออความเอสเปรสโซ่
อ
อื หอมมากจุ้งมากจีจี้ความแบบความหวานไม่เหมือนน้ำตาลเม็ดเนาะความแบบเอ้ยความน้ำตาลโตนดอะไรแม่ลองเอสเปรสโซ่คือรสปังไม่นอนจ้ะคืนนี้
ม ใช่เลยนะคะ
เมนูต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ น้องเบลค่ะชอบกินมากมากเลยค่ะน้องเบลนะคะ
อ่ะอยากให้พี่ป๊อกชิมดีกว่าค่ะ
เมนูอะไรคะ เมนูอะไรคะ
อเมริกาโน่เสาวรสค่ะ
อ่าเมนูนี้จึ้งมากอีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นอะไรนะคะ
อ่ะพี่ป๊อกกี้จะต้องดูดแบบขึ้นบนอย่างนี้นะคะจะได้ติดแบบความหอมของกาแฟ
อ่า เอาค่ะน้องเบล
และก็ตกของสวรสนะคะหอมสวรสไหมคะ
อืมสับปะรดหอมจริงๆเลยค่ะทุกคน
อ่ะดูเลยค่ะอ่า
หอมมากๆค่ะ
เวลาเรากินกาแฟเนาะตอนตอนนี้ที่มันฮิตกันก็คือกาแฟส้มใช่ไหมแม่แต่ที่นี่ความเป็น
ใช่
signature ของเขาคือเขาเอาแบบเสาวรสมาทำกับกาแฟสดอ่ะ
สดๆเลยนะ
สดมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วความกินแบบรสชาติมันจะไม่เหมือนความความเปรี้ยวแบบส้มอ่ะแม่มันจะเป็นความเปรี้ยวแบบเสาวรสแล้วมันแบบมันจึ้งอ่ะไหนพี่ป๊อกลองดูมันจึ้งยังไงแม่
ใช่ค่ะ
ปกติเป็นคนไม่กินสับปะรดนะคะแต่วันนี้จะมากินสับปะรดเพื่อผู้ชมทุกท่านค่ะมาเลยค่ะ พร้อมนะคะเป็นคนไม่กินจริงๆนะคะไม่ได้แบบปลอมหรือใดๆ
อ่าหนึ่ง
จากล่างขึ้นบน
ต้องทำใจมากเลยนะคะ
นี่เพื่อเราเลยนะคะสองสามอ
ขึ้นบนแม่
ืม
เป็นไง เป็นไงแม่ แม่ เอาด้วยแม่เมามอยก่อน
เป็นแบบ กาแฟตัดแบบผลไม้แบบที่เรียกว่าสับปะรดแบบ
จริงปะ
แบบ
อยากลองอ่ะแม่
กาแฟแล้วแบบ อ๋อแบบ คือได้เลยแบบฟื้นวิญญาณเลยนะคะอาจจะให้ชิมดูค่ะ
เออ
จริงไหม
จริงแบบฟื้นวิญญาณมากเป็นคนไม่กินสับปะรดเลยนะคะปกติเป็นคนไม่กินอ่าลองดูค่ะ
ปกติเราเป็นคน อืม ปกตินี่เป็นคนแบบชอบกินเสาวรสมากนะคะแล้วก็เป็นคนชอบกาแฟมากเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันแบบเออจะเป็นความอันนี้ยังไง ไอ้จ้า แม่
ไอ้ยานี่คือ
รสมากแม่คือเล่าก่อนความแบบความเป็นแบบกาแฟเนาะมันก็จะมีรสชาติความหอมความแบบเป็น
อ้า ย
coffee แล้วส่วนเสาวรสด้านบนอ่ะแม่เราก็คิดว่ามันจะเปรี้ยวไงแต่จริงๆมันไม่ได้เปรี้ยวเลยนะแม่มันแบบเป็นความหอมของเสาวรสด้วยอะไรด้วยบวกกับความแบบเป็นแบบกาแฟสดอะไรอย่างเงี้ยพอลวกไปปุ๊บแบบจ้องกินต้องกินใช่ไหมแม่
เมนูอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับเมนูคนสองใจนะคะหรือว่านางวันทอง
อ่า กำลังจบไปเลยนะคะ
นางวันอ่านะคะเป็นโกโก้ชาเขียวค่ะทุกคนก็คือจะเป็นสองชั้นด้วยกันนะคะชั้นแรกก็จะเป็นโกโก้ชั้นที่สองก็จะเป็นชาเขียวนะคะเดี๋ยวน้องเบลลองชิมดูค่ะ
อือหือ คือความความแบบความความแบบความเลิศของร้านนี้
อ่ะไม่คนนะคะดูดขึ้นบน
โอเคค่ะ
ความเลิศของร้านนี้ก็คือว่าเขาสามารถเอาสองแบบสองน้ำมารวมกันได้อะ
ค่ะ
เช่นตอนนี้ก็คือน้ำฝนค่ะ
เป็นไงแม่
อืม ดีนะ เหมือนได้กินสองน้ำใน
โอ้
แบบดูดสองแก้ว
อ่าได้กินสองน้ำในน้ำเดียว
ได้กินสองน้ำหรือได้กินน้ำสองคะ
ว่าข้างล่างมันจะเป็นโกโก้ใช่ไหมแม่
ใช่ แล้วก็มันมีความเป็นชาเขียวอยู่ด้านบน คือบอกไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนซื้อน้ำมาสองแก้วแล้วก็ดูดพร้อมกันทีเดียวอ่ะ
เออ ใช่ไหมโอเคค่ะตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตรับประทานอาหารกันก่อนแล้วเดี๋ยวนะคะจะซื้ออะไรกลับไปฝากท่านผู้ชมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรกับท่านผู้ชมบ้างรอติดตามนะคะขออนุญาตทานอาหารแป๊บนึงค่ะ
อันนี้ หอม